วงการเดียวที่ผมจะไม่ขออยู่คือวงการผมหงอกคุณผู้ชมครับ ใครที่มีปัญหาผมหงอกขึ้นก่อนวัย ผมหงอกงอกตามวัย หรือเจอปัญหาย้อมปิดผมหงอกทีไรก็แพ้ก็คันไม่ไหว นี่ผมได้ข่าวมานะฮะว่าบางคนเนี่ยแพ้หนักถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลก็มี แต่ถ้าอยากจบปัญหาผมหงอกให้ทันก่อนที่จะบานปลายเนี่ยต้องลองตัวนี้เลยฮะ My Organic เอ็ม วัน Hair Serum ที่เขามีนวัตกรรมการแก้ผมหงอกด้วย Grey Verse ช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดสีผมทำให้ผมหงอกเนี่ยกลับมาดำได้ เขาก็ยอมรับตรงๆอะนะครับว่าเซรั่มตัวเนี้ยเข้าไปฟื้นฟูจากภายใน อาจจะไม่ได้เห็นผลในข้ามคืน เพราะนี่ไม่ใช่การย้อมไม่ใช่การโกรกผมแบบปกติ แต่เขาช่วยบำรุงลึกทุกกระบวนการทำงาน แถมยังมีไบคาพิวถึง สามเปอร์เซ็นต์ที่กระตุ้นการขึ้นใหม่ของเส้นผม เพิ่มความหนาแน่นของเส้นผมถึง ห้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์และเรื่องผมร่วงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด แพ็กเกจของเขานี่ก็ใช้ง่ายมากนะครับ นี่แค่ดึงฝาตรงนี้ออกนะครับ แล้วฉีดลงบนหนังศีรษะ แล้วก็นวดเบาๆเนี่ยแบบนี้เลย ใครที่ใช้เป็นประจำต่อเนื่องเนี่ยก็เตรียมบอกลาวงการย้อมปิดผมหงอกได้เลย จบปัญหาผมหงอกง่ายขนาดเนี้ยรีบกดในตะกร้าผมได้เลยครับ แล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่น หนึ่ง ขวดแค่ เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท จากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห โปรดีๆขนาดเนี้ยรีบกดในตะกร้าผมได้เลยนะครับ